ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รฟม.เผยสาเหตุน้ำท่วม MRT ศูนย์วัฒนธรรม หลังจากโซเชียลได้มีการแชร์ภาพน้ำท่วมขังภายในสถานีรถไฟฟ้า MRT ศูนย์วัฒนธรรมสายสีน้ำเงิน ช่วงค่ำวันที่ 5 กันยายน 2568 ล่าสุดนะคะ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ออกมาชี้แจงแล้วว่าสาเหตุมาจากการก่อสร้างทางเชื่อมระหว่างสถานี กับอาคาร AIA ที่มีการเปิดช่องระบายอากาศบริเวณหลังคาอุโมงค์ซึ่งอยู่ระดับเดียวกันกับพื้นถนน เมื่อฝนตกหนักกว่า 100 มิลลิเมตรนั้น น้ำบนถนนรัชดาภิเษกจึงไหลเข้ามาในจุดก่อสร้าง ก่อนทะลักเข้าสถานีผ่านทางช่องดังกล่าว อย่างไรก็ตามขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งการแก้ไขด้วยการนำกระสอบทรายปิดกั้น และทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสถานีกลับมาใช้เปิดบริการอีกครั้งหนึ่งตามปกติ แต่ยังคงปิดประตูทางเข้าออกที่ 2 และ 3 ชั่วคราวค่ะ รฟม.ได้สั่งให้ AIA หยุดการก่อสร้างทางเชื่อมทันที พร้อมหามาตรการป้องกัน ยืนยันโครงสร้างสถานี MRT ออกแบบมาตรฐานที่มีการระบบป้องกันน้ำท่วม ไม่เกี่ยวกับการออกแบบของตัวสถานี ผู้โดยสารสามารถใช้รถไฟฟ้า MRT ได้ตามปกติ แต่ว่าทางรฟม.ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ